ครับเราก็จะมาลองคูโบต้าสามสูบอ่า ดี เจ็ดสองสองนะครับให้ลูกค้าสวยๆนะครับผมนี่อ่าไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้า ท่อเสียขาวๆครับคือใช้งานน้อยครับผมมาจากโรงงานเขายังสียังขาวๆอยู่เลย เครื่องเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีเปิดรับประกันให้เลยครับผม แล้วก็เราจะลองน้ำให้ทุกตัวผ่านน้ำให้นี่อ่าปั๊มน้ำแน่นๆนะครับนี่ลูกปืนปั๊มน้ำแน่นๆโอเค อ่าลองน้ำให้เพราะว่าเดี๋ยวซีลปั๊มน้ำจะไหม้ทำไมลองน้ำนะประเก็นฝาก็จะร้อนนะครับอ่า น้ำมันเชื้อเพลิง ผมจะปล่อยไหลลงธรรมดาเงี้ยอยู่สูงไหลลงเครื่องดีต้องติดเร่งได้ปกติครับอ้าวไปฟังเสียง อ่า โอ้โห ดูควันไอเสียยังไม่มีนะครับนี่ แล้วครับไม่ต้องห่วงครับสบายใจ ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนนี่ข้างในขาวแวบเลย นี่น้ำมันขึ้นเลี้ยงกระเดื่องนะครับ โอเค เวลาเร่งเราจะให้ดูว่า มีน้ำมันกระเด็นหรือเปล่าอ่า จับนะ โอ้เดี๋ยวครับผมน้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็น ไปดูนู่นอ่า โอ้ลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ ลมดันยังไม่มีเลย ไม่มีดันเลยเดี๋ยวเร่งให้อีกทีนึง โอเคครับเร่งไม่มีสะดุดไม่มี โอเคครับผม ไม่มีหลวมไม่มีไอไม่มีดันเดี๋ยว อันนี้ก็ดับนี่เลยนะครับ อันนี้ก็มีขาดับข้างบนนะครับคันเร่งอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคครับ